สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้ <laughs> นกก็จะเป็นตะโต๊ะคันแค่หน้าแท้พี่น้อง เออ ก็สิโต๊ะนี่ละแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อู้หนาเพิ่นไอ้น้ำเพิ่นละลายหลาย
จะไม่ได้หลายได้ยังไงเพราะเราทำคันเทนาใหญ่เห็นไหม ของเราทำคันเทนาใหญ่
บ่น้ำเพิ่นนะ นู่นนะคะ
คันเทนาเขาก็แป้นแปลนของเราลก
ยาวไปถึงนู้น เลยไปอีกบน ซุ้มอันใหญ่ๆตรงนู้นนะ แต่เดินไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่า
มันรก
มันหก มันรก
เดี๋ยวป้าออนทำให้มันเป็นแปลนกว่านี้เดี๋ยวป้าออนจะพาคุณ FC เดินรอบเลยนะคะ ต้องได้มาปรับพื้นที่ให้
โอ้ รถไฟ
มีน้ำ เห็นไหมเนี่ย ใส่ ดำอย่างนี้ก็รอดเพราะว่าดินชุ่มดินอิ่มน้ำแล้ว
อ่ะ
ว่าเรามีกล้าไหมแค่นั้นแหละถ้ามีกล้าก็ดำได้เนี่ย ก็3 วันก็ติดแล้วรากกล้าดินชุ่มอย่างนี้ ถ้ามีฝนโปรยลงมาก็โอเคเลย3 วันก็ติด
ไป โอ้โอ้ยโกนหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย งามมาข้าม นี่อันนี้เพิ่นดำหมดแล้วอันนี้ ดำ รอให้มันใหญ่เพิ่นละบัดนี้พี่น้อง แม่ข้าวนี่ปลูกจักปี เอ้ยจักเดือน ที่เอามาสิเยอะออกมาเป็นอะ
เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้ว3 เดือนก็รู้ผลแล้ว
เหรอ ดูทางนะคะ คือสิตกคันแท้นะ <laughs> ใหญ่บ้างน้อยบ้างเด้อพี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศอ่ะนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็แม่จะไปช่วยลุงเสือป้าสาดำนาบอก บ่าย 3นะกลับอ่ะ บ่าย 3จะกลับเพราะกลัวมืด แล้วไปเอาข้าวที่เอาไปสีนำ โอ้ ทันอยู่บ่วะ สักบ่าย 2 ครึ่ง เขาไปเอาข้าวสีนำ ร้านมันปิด 4 โมงครึ่งอะ 4 โมง นี่เห็นไหมคะ นานี้ก็คือดำแล้วเนาะ ฝั่งนี้นะ ดำแล้วก็จะเป็นอย่างซี้
ได้กี่คลิปละ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ลงสักคลิปเลย มันถ่ายอยู่
เข้ามาดู
โอ้ ว้าว <laughs> ไอพัดลมมัน เอ้ย บ่แม่น ลมมันปลิวนะคะ
แล้วน้ำเยอะแล้ว สมควรที่จะมาดำแล้ว นี่แหละ ขนาดนี้แหละ
แม่ก็มาดำพร้อมลุงนั่นน่ะ ลุงมา แม่ก็มาดำค่ะ ลุงเดี๋ยวแกก็มา เมื่อกี้มัน ก็มาดำพร้อมลุง ก็มาพร้อมกับลุงเลย ฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าใครเนี่ยมีลม ใครแต่ว่ามีลมอยู่น้อยหนึ่ง น้ำเย็นก็คือไม่เย็นแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พราน ย่างไปหอดพราน แต่ก็บ่สุด เนี่ยเพิ่นก็จะไถอย่างเพิ่น
ค่ะตอนนี้ก็ป้าออนเช้าลุงพลนะคะ ป้าออนได้มาสำรวจดู น้ำเยอะนะคะ ตอนที่จะดำแล้วนะคะ
แม่บอกน้ำเยอะแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าไม่เยอะนะคะพี่น้อง
เยอะนะคะเยอะ ป้าออนได้มาสำรวจดูที่นาแล้วนะคะ นะคะนาเต็มแล้วนะคะ แต่ว่ากล้าป้าออนก็ยังไม่ได้ที่นะคะ
ยังอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะใกล้ได้
เดี๋ยววันนี้ป้าออนก็จะ ซื้อปุ๋ยนะคะ มาใส่ต้นกล้า ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะดำได้นะคะ แต่ป้าออนก่อนที่ป้าออนจะดำก็ป้าออนจะกลับไปที่กกอกก่อนนะคะ เพราะว่าป้าออนก็ลืมของที่สำคัญนะคะ ของที่สำคัญนะคะ ของป้าออนอยู่ที่บ้านลุงพลนะคะ ป้าออนถึงต้องกลับกกอกด่วนนะคะ เพราะว่าลืมของที่สำคัญนะคะ เมื่อเช้าป้าออนก็โทรหาลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาสำรวจดู
นี่แหละค่ะพี่น้อง
นานะคะเขาก็ไถให้เรียบร้อยนะคะ
นี่ มาดู เพื่อนดำนากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพื่อนดำเอ้ยเพื่อน ดำผู้เดียวเลยบ่นี่ โอ้ยเฮ็ดผู้เดียวเลยตัวนี้ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง อีก 40% อันนี้น่าจะ60เนาะฝั่งนี้
ไปเดินไปข้างบน
ไป
ไปดูก้าแล้วก็จะเลยไปบ้าน จะเลยไปหาลุงเสือภาษาที่นา ไปช่วยลุงเสือภาษาดำนา สัก 2-3 ชั่วโมง
โอ้ยบ่าย 2:30นี่ก็กลับแล้วนะ ก็จะไปเอาข้าวที่สีไว้ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ